อ่ะโอเคครับนักศึกษาเห็นมีคนถามหลายหลายคนนะครับเกี่ยวกับการเตรียมวิดีโอแล้วก็นำภาพมาเสนอนำเสนอนะครับหลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำยังไงนะครับจริงๆแล้วเอ่ออย่างที่เอ่อที่ผมได้เล่านะครับวิชานี้เนี่ยก็มีหลายห้องนะ แต่ละห้องเนี่ยก็แบ่งกลุ่มไม่เหมือนกันนะครับมีทำเดี่ยวทำคู่ทำทีมแล้วแต่วันนั้นเป็นกติกาตามที่เรายืนยืนยืนพื้นไว้นะครับ ทีนี้ในสิ่งที่เราจะนำเสนอเรื่องนี้นะครับก็อันแรกก็คือเป้าหมายและผลลัพธ์ก็คือผมต้องการจะให้เป็นการนำเสนอว่ามีสมาชิกกี่คนทำอะไรบ้างทำที่ไหนอย่างไรนะครับมีความเห็นอย่างไรนี่คือเป้าหมายที่เราต้องการ ทีนี้ถามว่าอันอันแรกจบแล้วนะครับเป้าหมายคือเรื่องนี้อันที่สองก็คือว่าแล้วใครจะเป็นผู้นำเสนอนะครับ ผมคิดว่าหัวหน้าเนี่ยจะเป็น คนที่รวบรวมเนี่ยต้องทำงานหนักแล้วก็จะมีคะแนนพิเศษให้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนรวบรวมนะครับแล้วก็รับผิดชอบ ผลการสำรวจ การลงพื้นที่ของของเพื่อนๆนะครับเพราะจะต้องเอามาคีย์เข้าระบบด้วย ทีนี้ การนำเสนอเนี่ยแล้วแต่นะครับบางคนอาจจะทำเป็นคู่ก็มาอยู่สองคนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำสี่คนแล้วก็อยากจะนำเสนอแค่สองคนก็ก็แล้วแต่แต่ว่าจะคนเดียวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ครับสิ่งที่ เป็นหน้าที่ของของความรับผิดชอบของของหัวหน้ากลุ่มก็คือจะต้องเป็นคนนำเสนอนะครับแต่สิ่งที่นำเสนอจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากเราบอกเพื่อนๆทุกคนว่าอย่างนี้นะครับเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยให้ถ่ายรูปเก็บไว้ใช่ไหมและรูปเหล่านั้นเนี่ยก็จะมารวบรวมเพื่อที่หัวหน้าจะมาระบุได้ว่าอ่ะลงพื้นที่ที่ไหนบ้างและรูปเป็นอย่างไรโอเค ทีนี้สิ่งที่นำเสนอมีอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือแนะนำชื่อนะครับแนะนำตัวเองนะ ว่ามีชื่อใครบ้างถ้ามีรูปภาพก็แปะไว้ผมจะได้นึกออกว่าอ๋อกลุ่มนี้คือใครนะครับแล้วก็มีเลขทะเบียนมี ชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะครับเวลาลงคะแนนผมก็จะยึดตามนี้ว่าโอเคครบก็คะแนนก็ก็จะได้ไปเลยนะครับ อันที่สองก็คือว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรจะสรุปออกมาว่าคุณได้ข้อมูลเท่าไหร่จากสถานที่ใดนะครับสมมุติว่ากลุ่มผมมีสองคนนะครับมีได้แบบสอบถามตามกำหนดคือยี่สิบชุด เอ่อเพื่อนไปทำที่เชียงใหม่นะครับก็ไปที่ตลาดต้นพยอม บอกว่าเก็บได้สิบรายแปดรายเป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งสองไม่เข้าร่วมอย่างเงี้ยก็แค่นี้แต่ว่าคุณอาจจะทำเป็นพายชาร์ตทำเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมอาจจะอยู่กรุงเทพก็ทำใกล้ๆแถวๆบ้านก็ไปที่ตลาดนัดเมืองเอกสิบรายทุกคนเข้าโครงการหมดนี้เป็นต้นก็คือเพราะนั้นผมก็รู้ละยี่สิบชุดประกอบด้วยเชียงใหม่และเมืองเอก ทีนี้เวลาแต่ละคนลงพื้นที่ครับก็จำเป็นจะต้องถ่ายภาพหรืออัดวิดีโอถ้าหากว่าเราสัมภาษณ์ได้สมมติว่ามีแม่ค้าบางคนโอ้ยินดีที่จะให้สัมภาษณ์เราอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากแบบสอบถามที่เราสร้างไว้ถูกไหม ตัวนี้จะเป็นประโยชน์กับการที่เราเอามาใช้ในตอนท้ายนะครับภาพและวิดีโอเนี่ยจะถูกเอามาใช้ในหัวข้อที่ สี่ของเราก็คือผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยหรือใน งานกลุ่มเนี่ยเราก็พูดนะครับว่าเออเราลงพื้นที่มีปัญหาไงบ้างเช่นโอ้โหคนไม่ให้ความร่วมมือเลย โอ้ตรงนี้คนให้ความร่วมมือมากแล้วก็หลายคนเนี่ยอยากจะเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมคุณก็มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวที่เป็นคลิปสมมติว่าคุณสามารถถ่ายได้ก็จะมาแทรกที่นี่แหละการสัมภาษณ์นะครับมาแทรกได้หรือในแบบสอบถามมันมีบางเรื่องที่เราผมบอกว่าเอ้ยบางคนเขาไม่ยอมตอบใช่ไหม เอ่อไม่ใช่ไม่ยอมตอบสิเขาให้ข้อมูลแต่มันมันมันอาจจะ เป็นเกร็ดขึ้นมาว่าโอ้โหอยากจะให้มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าปัญหาพบอะไรในการมีการโกงบ้างมีอะไรบ้างก็โน้ตไว้ในช่องสุดท้ายใช่ไหมครับเราก็เห็นถ้าสำคัญก็มาเล่าไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็อันนึงที่ผมอยากจะได้รับฟังนะครับก็คือความเห็นของพวกพวกเราเนี่ยเนื่องจากพวกเราเรียนเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นแค่ตัวเดียวนะแล้วคงไม่ได้เรียนแล้วอะ คือจากตอนต้นเราไม่รู้เลยว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรใช่ไหมตอนที่เราเรียนคลาสนี้วิชานี้ พอตอนท้ายปุ๊บเราได้ไปเห็นว่าอ๋อโอเคโครงการนี้มันต้องการจะลดราคานะมันช่วยผู้บริโภคนะแล้วผู้ผลิตได้ประโยชน์เนี่ยเออในมุมมองของพวกเราเนี่ยเราคิดว่า โลกจริงกับโลกในทฤษฎีที่เราเห็นเออมันมันมีอะไรเป็นประโยชน์ไหมนะครับถ้ามีก็ก็ก็เล่าให้ผมฟังได้นะครับผมจะได้เป็นคล้ายๆกับเป็น feedback อะว่าที่เราเรียนมากับสิ่งที่เราไปทำเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เอ่อนี่คือสิ่งที่จะต้องอยู่ในวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นรูปภาพที่ถ่ายถ่ายเก็บไว้นะครับแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนเพื่อนจะได้รวมให้ได้นะครับ ทีนี้จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วพิกัดทาง จี ไอ เอส คืออะไรนะครับเวลาที่เราไปที่ Google Maps นะครับมันจะมี เอ่อเรียกว่า drop pin เช่นเราไปที่นี่มาเช่นเรารู้อ่ะเรารู้ว่าเราไปตลาดต้นพยอมเราก็หาอะไรเนี่ยตลาดต้นพยอมถ้าใครเคยไปก็จะรู้ว่าตรงนี้คือถนนแถวนั้นถูกไหม ผมก็ กดไปที่แผนที่ใน Google Maps นะครับ แล้วมันจะเห็นว่า drop pin ตรงนั้นอยู่แล้วเราจะแชร์ location นั้นมาเราจะพบตัวเลขชุดนี้ครับ เนี่ยคือพิกัด จี ไอ เอส ที่ผมบอก เป็นตัวเลขสองชุดแบบนี้ นะครับ เมื่อเราลงในระบบในไฟล์ที่จะมีให้ใส่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราไปเก็บที่ไหนเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว ระบุว่ามันอยู่ตรงไหนในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้มันใกล้เคียงนิดหนึ่ง ในภาพของเราที่เราถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนบางทีมันก็จะมี location ติดมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูล เอ่อเรียกว่าอะไรฮะพิกัด ทางภูมิศาสตร์นะครับ เช่นตัวนี้นี่คือ drop pin ที่ผมได้จากตรงนี้นี่คือ drop pin ตรงนี้ ก็ได้เป็นข้อมูลตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นตัวเลขมันผิดแล้วก็ระวังนะเพราะว่าพิกัดเนี่ยทศนิยมเนี่ยมันสำคัญนะผิดนิดเดียวมันไปที่อื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องคีย์ให้มันแม่นนะ เอ่อ เวลาที่เราจะถ่ายรูปอะครับ ก็บรรยากงบรรยากาศของร้านแถวๆนั้นใช่ไหมตลาดเป็นยังไง พื้นที่เป็นแบบนี้ เช่นอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เช่นบอกว่าในตลาดต้นพยอมอย่างเงี้ย เราไปที่ร้านวนัสนันของฝากจากใจชาวเชียงใหม่ แล้วก็มีร้านค้าเยอะแยะแถวนี้ใช่ป่ะ เพราะเราก็อาจจะบอกว่าเออตลาดเนี้ยมีลักษณะเป็นเนี่ยเป็นก็จะเป็นตึกแถวถ้าเราถ้าเราถามวนัสนันนะ แต่ถ้าเรามาถามข้างหน้าร้านเครปเนี่ยก็จะไม่ใช่ละ ก็จะเป็นแผงที่มีลักษณะยังไงครับ แผงที่อยู่กับที่ใช่ไหมเพราะว่าเขาต้องมาเช่าหน้าร้านนี้เป็นต้น เพราะ location จะไม่เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเอาแบบไปใส่อยู่ในแบบสอบถามของเรานะครับ เเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> แป๊บหนึ่ง โอเค ทีนี้ขั้นต่อมาคือการส่งข้อมูลนะครับ ก็หัวหน้าทีมต้องรวบรวมไฟล์จากสมาชิกในรูปแบบ พี ดี เอฟ ที่ผมบอกว่าเป็นรูปแบบ พี ดี เอฟ เพราะอะไรนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้นะ ทุกคนเนี่ยได้ไฟล์แบบสอบถามไปใช่ไหม แล้วผมเชื่อทุกคนก็คงมี iPad เพราะว่าเราคงไม่ได้ปริ้นแต่ปริ้นไปก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตอนเอากลับมากรอกก็กรอกใน พี ดี เอฟ แล้วเซฟเก็บไว้เป็นชุดๆ ว่าของนายกชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง สาม สี่ แล้วเราก็ทำโน้ตว่าชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เราทำที่ไหนก็แจ้งหัวหน้าไป เพราะฉะนั้นในไฟล์ตัวนี้ที่เป็นชุดที่เราสมมติเราทำใน GoodNote เรา export เป็น พี ดี เอฟ ใช่ไหม เราก็ตั้งชื่อไฟล์ของเราไว้รวบรวมไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่งให้หัวหน้าเรา หัวหน้าเราก็จะทำตัวนี้ครับว่ามีกี่ชุดนะครับจากใครบ้าง แล้วก็จะได้รู้ว่าแต่ละคนทำครบไหมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งคนก็หนึ่ง สิบ ชุดนะครับ ไฟล์เหล่านี้ในที่สุดจะถูกอัปโหลดเข้าสู่ Google Drive นะครับ ผมจะสร้างขึ้นมา แต่ว่าผมจะให้สิทธิ์เฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าเท่านั้นที่จะเข้ามากรอกข้อมูล เพราะความรับผิดชอบตรงนี้เขาก็จะสูงอยู่ เพราะว่าเขาต้องเป็นคนเอาไฟล์ที่คุณที่รับรวบรวมจากคุณเนี่ยอัปโหลดเข้ามาในระบบ แล้วเขาก็ต้องมาคีย์ให้กับพวกคุณด้วยนะครับ อาจจะมีเพื่อนมาช่วยนะครับ การคีย์เข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะมีรหัส หมายถึงว่าจะเป็นผมจะเอาฟอร์มนี้ให้สำหรับพวกเราเนี่ยเพื่อที่ว่าเฉพาะหัวหน้าที่จะคีย์เข้ามาได้ เราจะไม่ได้แชร์ฟอร์มนี้ไปให้คนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฟอร์มนี้ยังไม่ได้เปิดรับนะจนกระทั่งมันเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะให้พวกเราคีย์เข้ามา เพราะฉะนั้นนี่เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับธันวา ผมคิดว่าเพื่อนบางคนจะสอบเสร็จวันที่ สิบแปด ใช่ไหม ถ้าหากว่าเราไปไปด้วยกันนะครับ ไปกับเพื่อนเนี่ย เราก็อาจจะสามารถไปในทำเลเดียวกัน เช่นตลาดนัดเนี่ย จริงๆแล้ว โอ้โห ร้านค้ามันเยอะมากนะครับ บางทีสมมติกลุ่มหนึ่งมี สี่ คน สอง คนไปตลาดแห่งหนึ่งก็ได้ แล้ว ยี่สิบ ชุด ผมว่าไม่ ไม่น่าจะเกินความสามารถตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็อาจจะเห็นบริบทของตลาดนั้น แล้วก็ถามพ่อค้าแม่ค้าได้ว่า เอ่อ ทำไม เอ่อ ถึงเข้าช้า ทำไมถึงเข้าเร็ว เพราะเมื่อสักครู่ผมโพสต์เข้าไปว่าหัวข้อที่ สองจุดสองจุดหนึ่ง เนี่ย คนที่เข้าโครงการทีหลังเนี่ย เขาอาจจะทำไม่เป็นตอนแรกใช่ป่ะ แต่เราบอกเขาไม่เข้าร่วมเพราะอะไร ความหมายของผมคือไม่เข้าร่วมตั้งแต่ต้นนะครับ โอเคไหม บางคนแบบ ถ้าโครงการมันจบแค่เดือนธันวา ณ วันนี้เขาอาจจะไม่สมัครแล้วก็ได้ แต่พอเขาเห็นว่าโครงการมีเฟสสองต่อแล้ว โอ้โห อีกตั้ง ห้า ล้านคนเนี่ย เงินจะสะพัดอีกตั้งหมื่นกว่าล้านเนี่ย เขา เขาก็อาจจะอยากมาเป็นพ่อค้าในโครงการนี้นะ ก็ฝากพวกเราลองไปดูนะครับ แล้วก็ตอนคีย์ข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปให้สำหรับหัวหน้าอีกทีหนึ่งว่าเราจะคีย์ข้อมูลเข้าไปยังไง โอเคนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ส่งข้อ ข้อความมาทาง Microsoft Teams ก็ได้นะ ผมก็จะพยายามตอบเท่าที่ผม เอ่อ มีเวลามาดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตอบเกือบหมด แต่ว่าคำถามที่ผมมาเล่าวันนี้ก็คือสิ่งที่ได้จาก Microsoft Teams ใน ใน ในคลาสของพวกเรานี่แหละว่า เอ๊ะ ทำอะไรยังไงก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ ยังไงหัวหน้าเนี่ย เอ่อ งานอาจจะหนักนิดนึงนะครับ ก็ขอให้ เอ่อ ทำเพื่อเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ โอเค โชคดีทุกคนครับ